กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่ พี่น้องมากันมากมายเหลือเกินนะครับ สำนักข่าว DOMN ได้รายงานว่าพวกเรามากัน 200,000 คน จะโคตรพอโคตรแม่มันนับแบบใดกัน <laughs> ยามค่ำคืนอย่างนี้เห็นพ่อแม่พี่น้อง เห็นพ่อแม่พี่น้องเหน็ดเหนื่อยกัน เดินกันไปหลายเส้นทาง ผมอาจจะสับสนกับการพูดของผมนิดนึงนะฮะเพราะว่าผมเดินมาผมพบคนหลายภาษาหลายท้องถิ่นหลายที่ทั่วทุกมุมประเทศไทยทั่วทุกหัวระแหงแตกกันบึ้ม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 เข้ากรุงเทพมีแห้งหลายครับพี่น้องครับ ไปข้างหลังเห็นพี่น้องชาวใต้มาไกลไม่มี นะฮะ ผมคนกรุงเทพผมกรุงเทพผมทนไม่ได้หรอกฮะผมต้องออกมา ผมทนไม่ได้จริงๆเลยฮะ ผมเห็นคนใต้พี่น้องชาวใต้หลับไปก็มียังไม่หลับก็มีนะฮะ ผมก็ถามว่าพี่มาจากไหนอะเขาบอก พี่มาจากจังหวัดอะไรเขาบอกมาจากสงขลาผมถามว่าสงขลาจังหวัดอะไร สงขลาจังหวัดอะไร คนโตพี่เขาตอบผมสงขลากับจังหวัดสงขลาจังหวัดหาดใหญ่พอมึงเออ ไม่ผมก็บอกว่าผมไม่ผมเคยไปหาดใหญ่เห็นมันใหญ่กว่าสงขลานึกว่าหาดใหญ่เป็นจังหวัด ผมขอโทษแต่พี่ร่วงผมขอโทษ พี่แกก็บอกว่าหาดใหญ่มันเป็นอำเภอ เขาแกงทำให้ใหญ่กว่าจังหวัดไอ้เปรต โอ้มาจังหวัดหาดใหญ่ เนี่ยเห็นไหมแล้วก็เขียนมาอย่างเงี้ยทำให้ผมฉับฉนเด้ จริงๆที่มานะฮะ เป็นเรื่องราวของศิลปินหลายๆท่านที่มาเขาก็มานั่งดูนั่งชมกำลังดูผมอยู่กับอีกหลายท่านไม่ว่าจะเป็นนักร้องเป็นตลกเป็นดารานะฮะแต่ทีนี้ว่าผมมันเปิดหน้ามาตั้งแต่สามเสนแล้วผมถอยไม่ได้แล้วฮะ ถึงแม้ว่าอะไรจะเกิดกับขึ้นมากมายก็ไม่เป็นไรฮะ ไม่มีอะไรฮะ เมื่อสักครู่เมื่อตอนบ่ายเมื่อตอนเช้าผมก็เดินมา ตั้งแต่เช้ามาถึงตรงนี้บ่ายสองบ่ายสองก็ขึ้นมาพูดหน่อยหนึ่งผมมึนตึ๊บไปหมดเลยพูดอะไรไม่ออกเลย เนื่องจากว่าเห็นคนมาเยอะเดินกันเบียดเสียดแน่น ไม่น่าเชื่อนะว่าคนไทยวันนี้ภาคประชาชนมากันมากมายจนมันเลยการเมืองไปแล้วพี่น้องที่เคารพ ผมเองก็ แม่นั่งคิดแล้วคิดอีกวนไปเวียนมาผมว่าจะหยุดแล้วจะไม่ขึ้นจะไม่พูดแล้วเพราะว่าเห็นพี่น้องมากันเยอะแล้ว แต่ที่นี่หลายคนก็บอกพี่หยองขึ้นพูดหน่อยบอกผมตอนนี้ผมเล่นตลกไม่ออกแล้ว พอตอนบ่าย 3เสร็จปุ๊บลูกน้องผมก็โทรมาพี่ครับ พี่ไปทุกวันเลย พวกผมจะแดกฝาบ้านกันแล้วนะ ผมยังมีคณะอยู่ครับยังมีต้องดูแลข่าวคณะอีก15ชีวิตขอร้องหน่อยเถอะพี่มาเล่นงานวัดที่มหาชัยสักที่หนึ่งวันนี้มีงบอยู่ 20,000 พี่มาได้ไหม ไม่ต้อง 20,000 หรอก 8,000 กูก็ไปกูก็จะกินฝาบ้านเหมือนกัน <laughs> แต่ผมเชื่อว่าจบงานนี้ มันจะต้องสนุกสนานสง่างามมากพี่น้องชาวไทยคนที่ประมาณสัก20 ล้านคนในประเทศไทยที่คิดและที่มาวันนี้ประมาณ5 ล้านคน ไม่ใช่ตัวเลขเวอร์นะ เพราะผมเดินมาจากตลิ่งชันครับ แล้วผมก็มาถึงพระราม 8มาเข้าตรงนี้เดินขากลับผมออกทางนี้จนบ่าย 4 โมงคนยังแน่นตึ๊บอยู่เลยนี่แค่ลาดดำเนินนะ ถ้ารวมหลายๆที่ ไม่เป็นล้านเหรอ ไม่เป็น3 ล้านไม่เป็น5 ล้านไม่เป็น10 ล้านเหรอ แล้วจากเวทีคู่ขนานทั่วประเทศ ทุกจังหวัดหลายจังหวัด มีพี่น้องชาวจังหวัดอุดร ที่เข้าไปแล้วออกจากสารกลางยาก ไก่ขวานชัยเขาเอานักเลงไปล้อมไง <laughs> ขวานชัยไพพนา อดีตเคยอยู่วงดนตรีลูกทุ่งด้วยกันครับ ผมมาเล่าเรื่องสนุกสนานให้พี่น้องฟังนะผมไม่เอาวิชาการไม่เอาสาระอะไรมากนะขวัญชัยไพพนาเนี่ย เขาประกาศเลยว่าถ้าเป็นอย่างนี้เขาจะปิดภาคอีสานผมบอกไอ้เหี้ยมึงถามกูหรือยัง พี่ขวัญชัยไพพนากับผมเนี่ยนับถือกันชอบพอกันอยู่สายยันยอดรักมาด้วยกันเวลาเขาอยู่สายยันเขาก็ด่ายอดรักเวลาเขาอยู่ยอดรักเขาก็ด่าสายยันน่ะ ขับรถแห่โฆษณา เดี๋ยวนี้บ้าอำนาจใหญ่ไม่รู้มันไปเอาอำนาจมาจากไหนก็ไม่รู้ใหญ่โตโมโหลานไปหมดบอกจังหวัดอุดรมันจังหวัดของผม มึงถามใครวะน่ะ ตอนอยู่วงดนตรีนี่มีคอร์รัปชันปากหมาด้วยนะ แล้วอมเงินจัดงานยกหอบเงินหนีมันก็มี เคยโดนพี่ๆผู้จัดการวงสายยันสัญญาตบวิ่งรอบรถเลยฮะสมัยนั้นผมเห็นกับตาให้ตายห่าเนี่ย แล้วไปปากหมาที่ไหนก็ไม่รู้ไปโดนเตะที่ช่อง 7อีกทีหนึ่งอ่ะ ก่อนจะไปยิ่งใหญ่ไปได้เงินได้ทองเขานี่ซ่าใหญ่เลยไอ้พวกสัมภเวสีเนี่ย วันนี้ไปปิดพี่น้องชาวอุดรเขาจะคิดเขาจะเห็นอะไรต่างๆก็เรื่องของเขาสิเขาคิดไม่เหมือนพวกมึงอะ เวลาพวกมึงชุมนุมกันเวลาพวกมึงหอบกันขนกันมาจ้างกันมาพวกกูเคยไปกวนไหม ไอ้บ้าเอ้ย วันนั้นออกทีวีต่อว่าผมมาทางทีวีไอ้หยองน้องผมเองเดี๋ยววันหลังมันไม่รู้เรื่องหรอกไอ้หยองว่าเรื่องการเมือง มันไม่รู้เรื่องหรอกเดี๋ยววันหลังเจอจะตบกระบาลสักทีหนึ่ง บอกอย่างเงี้ยผมก็วันนั้นผมก็มาพูดบนเวทีบอกพี่ถ้าเจอกันก็หวัดดีนะถ้าตบกูปุ๊บกูเตะขาล่วงเลยนะไอ้สัตว์ วันนี้หยองลูกหยีไม่ใช่คอนวอย เมื่อก่อนเป็นคอนวอยแบกกองไก่หม่ำ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันไม่สาหัสสากันเนี่ยผมรู้ว่าศิลปินหลายๆท่านเขาไม่ออกมายุ่งเรื่องการเมืองหรอกมันจะกระทบกระเทือนกับการทำมาหากินของเขาผมเองก็เช่นกัน แต่วันนี้มันทนไม่ได้มันรับไม่ได้ มันทนไม่ไหวฮะมันก็เลยต้องออกมาจริงๆผมไปเป็นลิงเป็นข้างไปเล่นตลกได้วันละพันวันละ200 800 500เล่นหนังได้ตอนละหมื่นผมก็อยู่แบบมีความสุขพอมีเงินส่งรถส่งบ้านดูแลลูกดูแลเมียได้ แต่วันนี้ทำไมอ่ะ ศิลปินดารานักร้องตลกต้องโผล่ออกมาเพราะมัน ทนพฤติกรรมกับรัฐบาลบอไหวอีหลี อ้าวพรบบอกถอนแล้วถอยแล้วก็ถอยไม่จริง ถอยแบบตอแหลแบบโกหกโกหกตอแหลกันล่อนไปวันๆหนึ่ง ถอยด้วยความจริงใจเราก็จะกลับเราก็จะไปทำมาหากินกันใช่ไหม อ่ะต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ โกงใครก็รู้ว่าโกงใครก็เห็นก็โกงไอ้โครงการจำนำข้าวผมไม่ต้องอธิบาย ชิบหายเท่าไหร่ใครรู้อยู่แก่ใจ แล้วพี่ปอดเอาไปทำเฮียอะไรอีกไม่รู้อีก300,000 กว่าล้าน เด็ก3 ขวบเขาก็รู้ แล้วก็มาพูดแก้ต่างแก้ตาหน้าตาเฉย ต้องไหลไปวันๆสิ่งที่เรารับไม่ได้เรื่องจากเรื่องของโกงที่เราเห็นกันมามากมายโกง108 พันเก้าโกงสารพัดแล้วอันนี้ผมไม่พูด ผมไม่มีสิทธิ์ไปกล่าวหาใครเพราะผมเป็นบุคคลปุถุชนคนธรรมดาแต่ที่รับไม่ได้เนี่ยหลายๆเรื่อง ที่มึงจับจ้วงดูหมิ่นสถาบันและเห็นหลายตัวหลายตัวที่มันมีคลิปอยู่ที่มันพูดกันนะกลางคืนขออภัยนะฮะผมพูดหยาบๆแรงๆหน่อยนะฮะท่านจะได้ฟื้นกันจะได้ตื่นกันนะฮะ มันจับจ้วงรุนแรงกันเหลือเกินไอ้พวกนี้มันเป็นใครมันมาจากไหนกันมันเกิดมาจากแผ่นดินไหนทำไมจิตมึงถึง อำมหิตมึงเกิดอยู่ในร่างปีศาจกันหรือไง เลวร้ายไปกว่านั้น วันหนึ่งเปิดดูเอเชียอัปเดต มีเทปออกมาเปิดไปร้องเพลงเลียไข่กันอยู่เขมรนู่นฮะ โอ้โห มันเลวทรามต่ำช้าจริงๆร้องเชิดชู ผมเป็นคนไทยผมนั่งน้อยเนื้อต่ำใจจริงๆนี่ไง ประเทศไทยถึงได้เสียดินแดนให้กับเขมร แล้วก็บอกไม่ได้เสียอะไรเลยไม่ได้เสียอะไรเลยไม่ได้เสียใจไม่ได้เสียอะไรพวกเขมรเขาตีกองร้องโห่กันดีกองตีอกดีใจกันทำไม มันไม่มีจบหรอกครับนอกจากจะเสียเขาพระวิหารเสียพื้นที่ซับซ้อน คนอย่างไอ้เซนไม่มีวันหยุดหรอกได้คืบมันจะเอาศอกได้ศอกจะเอาวาต่อไปโรงเรียนภูสลอนก็จะไม่เหลือ มันน่าน้อยเนื้อต่ำใจผมเล่าให้พี่น้องฟังแบบภาษาชาวบ้าน แบบผมเป็นตลกคนหนึ่งเป็นคนเดินดินคนหนึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าไปไหนมาไหนผมก็ทำตัวเหมือนเดิมนะฮะแต่ผมมั่นใจว่าผมคงยังไม่เป็นอะไรหรอก นะฮะ ถ้าผมไม่หลงไปในที่ไอ้พวกปัญญาอ่อนไอ้พวกขี้ข้าหมารับใช้ของรัฐบาลชุดเนี้ยผมไม่เป็นอะไร1,000,000%นะ แต่ก็ต้องกราบขอโทษ พี่น้องของผมหลายๆคนจริงๆผมมีพี่มีน้องอยู่ทั้งสองฝั่ง ผมเป็นตลกใครจ้างผมก็ไปผมไปเล่นที่ไหนก็ไป แต่ตอนนี้ต้องระวังจะไปไหนมาไหนต้องเช็คงานดีๆไม่รู้มันจะจ้างผมไปเล่นฮวงซุยไหนก็ไม่รู้ <laughs> พี่ต้องบอกด้วยนะเวลาจ้างผมแม่นี่ราชดำเนินไงราชดำเนินส่งซิกนิดนึงผมจะได้กล้าไปแต่ตามตำบลผมไม่เข้านะตอนนี้ ไปตามป่าอ้อยป่าเอ้ยผมไม่เอาเลย <laughs> มันอันตรายจริงๆวันนี้ภาคประชาชนมันยิ่งใหญ่มากมายนักมากันมากเราจะเห็นใจเลยว่าพี่น้องในเทใจ ให้กับเรื่องราวนี้กันมากมายจริงๆฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมก็อยากจะกระซิบถาม ท่านผบ.3เหล่าทัพเนี่ยท่านคิดอะไรอยู่ ถามแบบประชาชนผมขอโทษนะฮะถ้าผมไปก้าวล้ำหรือว่าไป ละลาบละล้วงท่านหรือไปพูดอะไรไม่ดีต้องกราบขอโทษท่านด้วยนะฮะ ท่านคิดยังไงอยู่ฮะ ท่านไม่ต้องปฏิวัตินะประชาชนไม่ได้ขอร้องให้ปฏิวัตินะครับ แค่พูดคำว่าปฏิรูปคำเดียวท่านพูดเป็นกันไหมครับ คนไทยไม่ได้เกลียดกันไม่ได้ฆ่ากันพวกเราไม่ได้เกลียดตำรวจนะ วันหนึ่งวันนั้นเราไปหน้าปชน.ตำรวจยิงแก๊สน้ำตาใส่พวกเราเราก็ลากออกมาหนีออกมาพอเขาหยุดยิงเราก็เข้ากันไปใหม่พอมันยิงอีกเราก็ถอยกันเข้ามาอีก จะพังได้อยู่แล้วเหลืออีกด่านเดียวเองสั่งเลิก พรุ่งนี้ลบใหม่ เอาพอตอนเช้าพอถึงตอนเช้าเปลี่ยนแผน กลายเป็นตำรวจเปิดให้เดินไป เนี่ยเราก็ไปมอบดอกไม้ให้ตำรวจให้น้ำตำรวจจับมือตำรวจเห็นไหมคนไทยอ่ะเขาไม่ได้เกลียดกัน ญาติตำรวจอยู่ที่นี่เยอะญาติทหารอยู่ในนี้เยอะ ฉะนั้นแล้วคนไทยไม่ได้ตกแข่งอะไร ผมแค่ถามว่าสามเหล่าทัพ ครับท่าน ท่านมองยังไง วันนี้ท่านไม่ต้องปฏิวัติเพียงแต่ท่านแสดงท่าทีว่าท่านจะอยู่ข้างประชาชนด้วยความจริงใจแค่นี้ก็พอแล้ว ขออนุญาตนะฮะผมไม่มีหลักการอะไรนะปฏิรูปคืออะไรท่านไม่เข้าใจกลับไปถามเมียที่รักจะปฏิรูปเนี่ยเขาทำยังไงบ้างฉันต้องบอกประชาชนยังไงบ้าง วันนี้ประชาชนมากันอุ่นหนาฝาคั่งพี่น้องเอ้ยผมไม่อยากจะพูดเรื่องเครียดพอผมเครียดปุ๊บท่านก็ไม่กรี๊ดไม่เป่ากันมันดึกแล้วไง ผมก็เลยไม่อยากพูดเรื่องเครียดหรอก อยากให้ท่านมีความสุขเราจะเห็นว่ารัฐบาลชุดนี้ตั้งแต่เข้ามาเคยทำอะไรให้กับ พี่น้องชาวไทยภาคภูมิใจบ้าง ไม่มี มีแต่จะกู้กับแก้ คิดแต่หาเรื่องจะทำไอ้นู่นทำไอ้นี่ที่มันได้เป็นเงินเป็นทองออกมา ถึงว่าเขาก็ต้องทำฮะ เพราะว่าเขาใช้เงินเยอะจ้างคนเยอะ มีศิลปินดาราอยู่ฝั่งเขาก็มีศิลปินที่ไม่มีงานนะ ตลกก็มีฝั่งนู้น ตอนเนี้ยไปได้ดิบได้ดีก็มีไปเป็นเลขาไปเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นสัมภเวสีอยู่ใต้กระทรวงอ่ะ รอแบ่งส่วนแบ่ง ผมพูดกับไอ้พวกนี้ปวดหัวมาก เงินทำให้พวกมึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ มึงไม่รู้เลยอะไรขาวอะไรดำ วันเนี้ยผมออกมาผมไม่ได้ออกมาตามกระแสไม่ใช่ว่าเห็นคนเยอะแล้วออกมาพูดนะไม่ใช่ ผมออกมาตามความรู้สึกออกมาด้วยจิตใต้สำนึกเหมือนกับพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศวันนี้ครับ ชอบแก้นู่นแก้นี่จะทำไอ้นี่ให้มันถูกจะทำไอ้นี่ให้มันผิด ทำไมไม่คิดแก้เครดิตบูโรให้กับคนไทยบ้าง คนไทยกี่ล้านคนในประเทศไทยผมพูดแบบชาวบ้านนะ ที่ทำธุรการเงินกับธนาคารไม่ได้เนี่ยซื้อรถซื้อลาซื้อบ้านมีปัญหาปวดหัวกันอยู่เนี่ย ทำไมไม่คิดแก้ไม่คิดล้างให้มันจะหมดสักเท่าไหร่วะ จริงไหม ไปหาแก้แต่สิ่งที่มันมีผลประโยชน์ จริงๆแล้วพี่น้องที่เคารพครับมีเรื่องบันเทิงมากมายผมก็มาจริงๆแล้วผมเป็นคนกรุงเทพ ผมเห็นพี่น้องมาจากต่างจังหวัดมาตกระกำมานั่งตากแดดตากน้ำค้างมานั่งตากฝนกันมา40 วันแล้ว40 กว่าวันแล้ว เมื่อกี้ผมเดินมาตอนกลางวันผมก็เดินมาเห็นท่านเหนื่อยกันบางทีไปนอนพิงหลับข้างตึกอย่างเงี้ย ผมเป็นคนกรุงเทพฮะ ผมทำใจไม่ได้หรอก ขนาดพี่น้องมาไกลแสนไกลยังดันด้นมาแล้วเราคนกรุงเทพจะไม่ออกมาได้ยังไงครับ อีกหน่อยเดียวพี่น้อง มาทุกวันน่ะ อย่าเพิ่งกลับให้มันรู้เรื่องกันนะฮะให้มันรู้กันขอแรงอีกนิดนึงพี่น้องที่เคารพครับ ผมเป็นคนเป็นตลกที่ชอบดูการเมืองชอบเล่นการเมือง ชอบดูผมชอบนายกรัฐมนตรีทุกคนยังไงประเทศไทยก็มีแต่คนดีๆนั่นแหละนายกรัฐมนตรีที่คนที่ผ่านทุกคนที่ผ่านมาเข้ามาแรกๆดีหมดอ่ะผมชอบทุกคนอ่ะ ท่านทักษิณผมก็ชอบท่านอภิสิทธิ์ผมก็ชอบท่านชวนผมก็ชอบท่านชวลิตผมก็ชอบท่านบรรหารผมก็ชอบโดยเฉพาะท่านบรรหารนี่ผมชอบมากเป็นนายกที่ไม่เคยก้มหัวให้ใคร ก้มไม่ได้ท่านเตี้ย ผมชอบจริงๆการเมืองผมชอบดูผมชอบเล่น พ่อใหญ่ชาวลิตตั้งเข้ามาแรกๆดีทุกคนท่านทักษิณท่านผมก็ชอบดีใจกันทั้งประเทศผมเลือกด้วย จริงๆผมชอบท่านด้วยท่านเป็นคนทำงานทำจริงคิดเร็วทำเร็วทำจริงๆทำไปเรื่อยถูกก็ทำผิดก็ทำ รู้ทั้งรู้เลยก็ทำอ่ะ จริงๆน่ะ ถ้าศาลตัดสินผิดตั้งแต่นู้นแรกๆเลย ตั้งแต่ซุกหุ้นน่ะ ไอ้8-7อะไรน่ะ ในพูดแบบชาวบ้านนะป่านนี้เราก็ไม่มาเหนื่อยกันแล้วเนอะ ติดคุกตอนนั้นก็สบายไปแล้ว ชอบจริง พอเราได้นายกมา จริงๆแล้วเราน่าปวดหัวฮะ แล้ว ตอนนี้การเลือกพี่น้องจะต้องเรียนรู้เรื่องการเมืองให้เยอะๆและการเลือกสสแต่ละครั้งเนี่ยต้องดูดีๆฮะ ไอ้สสที่ไร้สาระที่แบบยกรองเท้าในสภาเนี่ยก็อย่าไปเลือกดูเถอะเลือกกันแบบมีกลิ่นนิดนึง ไม่รู้เรื่องหรอกเป็นตำรวจอยู่แม่กลองเก็บสวยอยู่แถวนี้อยู่ๆไม่รู้ไปอยู่กับพวกเสื้อแดงอยู่อะไรได้เงินได้ทองไปหาเสียงกระแสเสื้อแดงมาได้เป็นสส กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผม ประสิทธิ์ชัยศีรษะ คันศีรษะ จากสุรินทร์ ผมขอประท้วงผู้อภิปรายมาตรา61แม่งรู้อยู่มาตราเดียวอะไรบ้าเนี่ย ไม่อยากพูดถึงหรอกเพราะไอ้เนี่ยมันอยากดัง อยากดังมันทะเลาะกับพี่รังสีมาประจำแหละพอทะเลาะกันพอมานอกสภาปุ๊บพอมีกล้องฉายไปที่มันเยอะๆมันก็จะมาไหว้ขอบคุณพี่รังสีมามากเลยวันนี้ผมเกิดแล้วผมดังแล้ว ไอ้เหี้ยมึงมาเล่นสสมึงไม่ได้มาคิดที่จะทำอะไรให้ประชาชนเลยนี่หว่ามึงอยากออกทีวีอยากดังแค่นั้นเหรอไอ้บ้า มึงทำไมก่อนจะเป็นสสมึงทำไมไม่คิดก่อนว่ามึงจะทำอะไรให้กับประชาชนได้ ประชาชนพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์จะอยู่ยังไงตอกซอกซอยตรงไหนที่ทางหนถนนหนทางมันไม่ดีมึงนำเรื่องผลักดันทำให้พี่น้องสบายใจ ไอ้นี่มึงมาอยากดัง และไอ้บ้านี่ติดป้ายนะต้องใหญ่มากเลยที่สุรินทร์ผมไปมา ติดป้ายพี่น้องสุรินทร์ อะไรเลือกไม่เลือกสสไม่ผิด เพราะจ่าประสิทธิ์ สู้ทั้งนอกสภาและในสภาติดป้ายยาวมาติดถึงโคราชไอ้บ้ามันไม่รู้ว่าเขตมันอยู่ตรงไหนนะ ติดเลยเข้ามาในจังหวัด นครราชสีมาเอาไอ้บ้า เนี่ยสสแบบเนี้ย ไอ้สสพาพรรคจนสสเรียกแขก น่าปวดหัวจริงๆฮะ ผมชอบดูการเมืองผมบอกว่าแล้วผมชอบผมสังเกตผมดูถ้าวันไหนมีอภิปรายผมนั่งฟังหมดแหละตั้งแต่สมัยท่านไตรรงค์ สมัยก่อนเล่นการเมืองกันเนี่ยเขาเล่นการเมืองกันเขาเล่นสนุกสนานนะ นิดๆหน่อยๆไม่มีไม่โกงไม่กินอะไรกันรุนแรงขนาดนี้ในสภาก็ไม่ซัดกันแรงขนาดนี้เดี๋ยวนี้มีแบบจะฆ่ากันในสภาเลยมึงไม่ใช่พวกกูมึงตาย พวกกูผิดขนาดไหนก็ต้องถูก โอ้เวรกรรมของประเทศไทยจริงๆพี่น้องที่เคารพครับ เราคนปุถุชนคนธรรมดา พี่น้องที่เคารพครับกว่าจะรวมตัวกันได้ขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องหนักหนาสากันจริงๆแล้วพวกเราถึงจะต้องออกมาและเป้าหมายของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่ออกมาวันนี้ เป้าหมายเดียวกัน 1,000,000% ครับ ทำอะไรเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว การพูดคุยของผมอาจจะเลอะเทอะ อาจจะไม่ได้สาระอะไรมากมายแต่วันนี้ผมมาเนี่ยผมอยากจะมาอยู่เป็นเพื่อนพ่อแม่พี่น้องที่มาจากต่างจังหวัด มาไกลๆมานอนกันเนี่ยมานอนกันเกลื่อนกลาดทั้งราชดำเนินแต่จงจำไว้เลยว่า ชาตินี้มีครั้งดีครั้งเดียว สำหรับพวกท่าน ผมว่าคงจะไม่มีอีกต่อไปแล้ว แล้วประวัติศาสตร์ชาติไทยจะต้องจารึกไว้ แล้วท่านสอนลูกสอนสารได้เลยว่าเนี่ยเห็นไหมภาพนี้ภาพนี้ภาพนี้ พ่อแม่เคยไปนอนมาแล้ว ยังมีนักพูดมีดนตรีดีๆให้ท่านฟังอีกหลายท่านอีกหลายคนพี่น้องที่เคารพครับ ให้ผมร้องเพลงให้ผมร้องเพลงเดี๋ยวร้องให้ฟังเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวร้องให้ฟังเลย แค่ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งอยากสะกิดบอกทางใจนิดลึกๆว่าท่านผบ.สามเหล่าทัพครับ ท่านตัดสินใจเธอทำอะไรสักทีเธอ บอกให้เขารู้เป็นในๆ ที่บอกว่าอภิสิทธิ์จัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารพรุ่งนี้ยิ่งลักษณ์ก็ในค่ายทหารครับ ในค่ายทหารพรุ่งนี้เหมือนกัน เหมือนกันเป๊ะไม่มีอะไรเกินกันไม่มีอะไรดีเกินกันหรอก เอาเถอะนะพี่น้องที่เคารพครับ ท้ายสุดสุดท้ายเนี่ยผมไม่อยากจะพูดอะไรมากครับ ผมอยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ ผมอยากจะมาพูดอะไรให้ท่านขำ ผมถามว่า ข้าราชการเมืองไทย ท่านเป็นข้าราชการของแผ่นดิน ท่านตำรวจทหารท่านเป็น ทหารของพระราชาท่านเป็นตำรวจของแผ่นดินหรือเป็นขี้ข้าทักษิณกันแน่ พี่น้องเสื้อแดงเสื้อเหลืองเสื้อเขียวเสื้ออะไรก็แล้วแต่พี่น้องกันใช้ดุลพินิจพิจารณาอย่าไปฝังใจอย่าไปฝังใจเลยคิดดีๆว่าคนประชาชนออกมามากมายขนาดนี้เพราะอะไรพี่น้องเสื้อแดงฉุดคิดนิดนึง แล้วถอดเสื้อทิ้งมาอยู่ที่นี่ ผมถามนิดนึงทำไมต้องย่ำยีทำไมต้องต่อว่า ด่า ว่าผู้มีอำนาจเหนือรัฐธรรมนูญน่ะคือใครคุณหมายถึงใคร คุณจะไปจับจ้วงทำไมคุณจะไปยุ่งอะไร ผมไม่ได้ไปโหนไม่ได้ไปอะไรผมเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ผมเห็นคลิปแล้วผมรับไม่ได้ กูถามพวกมึงสักคำว่าทำไมพวกมึงไม่รักในหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์คือ เทพเทวดาที่มีลมหายใจ ท่านมีพุทธคุณท่านคือศูนย์รวมใจของคนไทย ท่านคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพวกเรา แค่ฝันเห็นก็ถูกหวยแล้ว พวกมึงอย่าคิดไม่ดีกับสถาบัน กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผมไม่ได้โหนแต่พวกมึงจะไม่มีแผ่นดินอยู่ เหนื่อยมากเป็นหวัดอย่าให้ร้องเพลงอีก หล่นเกล้า เผ่าไทย ศูนย์รวมใจ ชาวไทย ชังชาติ ขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพรฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝน ชโลมพื้นลา พื้นลาป่าดง ทุกภัยพงทรงสู้ดันดน ผิว กายมองมน แดดฝน ไม่คิดนำพา รวมทุกข์รวมทุกข์ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจ ชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรื่องรอง ผุดพองดังร่มโพใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานนานไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจ ชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นขวัญมิ่ง พักพิงยามทุกภัยมี ชาวไทยแหนห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้ ใครคิดย่ำยี ใต้ฝ่าธุรีขอพีชีพแทน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่เคารพ พี่น้องที่มีความคิดดี ทำดีมีความรู้สึกดี กับพระองค์ท่าน ขอจง อย่าเจ็บแล้วก็อย่าจนนะครับ เอาวันนี้ต้องเอาแล้วหาค่าแก๊สหน่อยแล้ววันนี้ วงดนตรีรอนานแล้วนะอาจารย์เนาะครับวันนี้ พี่ไปแล้ว พี่น้องที่เคารพครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณพี่น้องที่มีหัวใจโดดเดี่ยวหัวใจเดียวกัน ขอบคุณพี่น้องที่จิตใจงามผมหยองลูกหยีหากมีโอกาสจะแวะเวียนมาพบกับท่านบ่อยๆสวัสดีครับ
เอาพี่น้องขอเสียงตบมือ